สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาววีไอพี กับสามัคคี VIP นะคะ ประจำวันที่ 1 กรกฎาคมปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับ VIP ตัวเด่นก็คือ 3 กับ 6 5 กับ 8 30 31 35 36 38 80 81 83 85 86 88 831 386 835 635 จับคู่ก็ 3663 5885 6886 5335 เนาะขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ ต่อไปสามัคคี V 6 กับ 9 8 กับ 1 60 61 63 65 68 69 91 92 93 96 98 693 815 219 แล้วก็ 691 จับคู่ก็ 699 681 18 9119 6996 เนาะ ระวังมันจะสลับกันออกเด้อ2แนวทางนี่ เมื่อคืนลาววีไอพีไปเข้าลาวพัฒนาเด้อ3ตัวตรงๆแต่ของเราก็ให้อยู่นะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อนี่ กลัวมันสลับกันออก สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะโชคดีกันทุกคนทุกแนวทางเนาะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ